ครับสวัสดีครับมาพบกับ ZooGo Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรา มาผมจะพามาดูกับอีเวนต์กับตีในส่วนของ dungeon อีกทีนะครับคืออะไรคือตอนเนี้ยตีผมมาผ่านเว้ยผ่านชั้น4กันแล้วเว้ยแชท ผ่านชั้น4ทุกคนเลย นะครับถามว่าผ่านกันยังไงนะครับคือตอนแรกเนี่ยพลังพวกผมก็ไม่เยอะนะครับ ผมก็เร่งพลังก็ไปเปิดสัตว์เปิด ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเนาะเป็นเคสเกี่ยวกับการเล่านะครับเป็นเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็คือ วิธีการผ่านก็คือตี้ผมมันจะมีพระหนึ่งครับผมพระหนึ่ง นะครับมี ขออภัยมีพระ2คนนะครับมีหอกนะฮะนี่หอกสำคัญมากคือผมเองนะจะมีทั้งแบบโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับอีกคนหนึ่งก็คือเป็นแท้งก็จะเป็นดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่คนหนึ่ง นะครับอันดับที่2ก็คือเป็นวิสาที่เป็น damage เป็น burst damage นะครับที่ระดับกลางๆกันทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็จะมีหอกมีดาบใหญ่ที่โหด นะครับแต่ก็ burst damage ได้ระดับกลางพอๆกับวีอะไร นะครับแล้วพระสิ่งที่ทำก็คือเราลงรอบแรกเนี่ยนะครับเฉียดมากนะครับเฉียดมาก แทบจะไม่ผ่านเลยนะครับถามว่าอะไรเพราะว่า ขออภัยที่ไม่ผ่านก็คือที่ผ่านมามันไม่ผ่านเลยเว้ยแชทคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือว่า เราทำการ มีพระเข้าไป2คนแล้วก็แบ่งกันนะครับ พระ คนหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องเปิดมือทองอีกคนหนึ่งไม่ต้องเปิดเลยต้องปิดตลอดเลยนะต้องปิดตลอดเลยนะครับแล้วก็ วิสา เนี่ยวิสาให้ทำการ burst อย่างเดียว burst damage ส่วนหอกเนี่ยให้ไปปรับค่า status ครับผม หอกเนี่ยต้องไปปรับค่า status นะ ไปปรับค่า status ในส่วนของอาวุธนะครับให้เอาในส่วนของ skill ม่วงที่เพิ่งเข้ามาแผ่นเนี้ยเข้ามานะครับ เอามาด้วยนะครับแล้วก็ให้เพิ่มโจมตีให้เต็มนะครับทั้งตี้เลยนะครับ แล้วก็ พอ มันถึงจุดที่มันระเบิดเนี่ยอย่างในคลิปเนี่ยพอจุดที่มันเป็นตัวแดงเนี่ยนะครับให้พระเนี่ยตอนแรกอะพระทั้งสองตัวทั้งมือทองและ ไม่มือทองเนี่ยก่อนที่มันจะระเบิดให้ทุกคนอะทนนะครับไม่ต้องเปิดมือทองแล้วตีเลยปาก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 ตีไปพอมันมือทองพอมันแปลงร่างเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยให้ทั้งสองคนเนี่ย นะครับผัดกันมือทอง ฮิวหมู่อะไรเงี้ยสลับกันคือสำคัญคือทุกอาชีพเลยนะไม่ใช่แค่อาชีพที่ตีนะทุกอาชีพนะครับอย่างพระเองก็ตามเนี่ยพระเนี่ยจะต้องแบบสลับกันเข้าใจกันทั้งสองคนนะครับก็คุยกันในตี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมอะผ่านแล้วครับชั้น4ดีใจมาก นะครับแต่ก็เปิดก็คือได้เกลืออยู่ดีนะครับก็ได้เกลืออยู่ดีแต่ว่ามันก็ผ่านชั้น4ไงทุกวีเราผ่านชั้น4ทุกวีมันก็ง่ายอะถูกปะล่ะ ทุกวีเราผ่านชั้น4ทุกวีมันก็ง่ายใช่ไหม คราวนี้เนี่ยต่อไปก็จะง่ายขึ้นแหละนะครับเพราะว่าผมเห็นคนอื่นเขาผ่านชั้น4เขาก็จะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้กำไรม่วงได้ไอ้ชิ้น ในส่วนทำของนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับบางคนก็ได้แบบ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่าง กำไรม่วงเนี่ยถ้ามันขายได้ก็คือมีคนรับซื้อเลย ไอ้พูดผิดใบม่วงอ่ะถ้ามันขายได้รวมถึงกำไรม่วงนะ แต่กำไรม่วงขายได้นะถ้าใบม่วงอ่ะมีคนรับซื้อเลย20,000เพชร ดีไหม ทุกคนว่ามันดีไหมว่ามันดีมากนะ ครับฉะนั้นเองก็ตามเนี่ย ก็ทำให้แบบผ่านแล้วชั้น4นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้ ของรางวัลเนี่ย นะครับ ดีไม่ดีขนาดไหนนะครับโอเคแค่นี้ แล้วพบกันครับทุกคนขอให้ทุกคนผ่านกันได้ทุกคนนะครับ